แป๊บนึง
ทิ้งหน้าเดิมเลยไม่มีตังค์เปลี่ยนหน้ากลับ
เดี๋ยวมันตาย อ๋อมีเรื่อง
ไม่เหี้ยอะไรสัตว์
คิดถึงคิดถึง
มีเหี้ยมานี่ดิมึงมานี่ดิ
เอ้ยยา
หายศพยัง
ยาไม่มียา
อะไรนะพี่
หายศพยังเนี่ย
ไหนอะพี่สมผมไม่เห็นเลย
นี่ไงศพยืนอยู่เนี่ย
ก่อนหน่อยได้ป่ะคู่หู
สมไหนเนี่ย
อ้าว
เอ้า
สัตว์
ดูหน้าดิเนี่ยใครเนี่ยมึงใครเนี่ย
เอาบวกหนึ่งกูก่อนเลยดีกว่ามั้ง
อ้าวพี่ผมพี่เอาพี่เหรอเนี่ย
จะตาย
โอ้แล้วพี่ก็ไม่โอ้แล้วพี่ไปเปลี่ยนหน้าอะไรเนี่ยโอ้
อ้าวน่ารัก
โอ้หมดแล้วหมดแล้ว
ไอ้บอยบอยบอย
โอ้
เสียงมึงทำไมเสียงมึงเปลี่ยนไปอะ เสียงเปลี่ยนไปเสียงมึงอู้เหมือนจานพิงเลยอะ
นิดนึงเพื่อนนิดนึงเพื่อน
ครับพี่ครับพี่ครับพี่คิดถึงว่าเพื่อน
โอ้ พี่สมพี่ ผมเสียใจวะขับมาแล้วเห็นพี่เปลี่ยนไปขนาดเนี้ย
เอ้ก่อนหน่อยดิเพื่อนก่อนหน่อยดิเพื่อนคิดถึง
ผมเสียใจว่ะพี่จริงๆผมพูดจริงเลย
เลยพี่
ครับพี่
ครับ คิดถึงไอ้เฮียมาแก่
ครับพี่
ครับพี่
ครับพี่ใครเนี่ย ครับพี่
คิดถึงไงผมคิดถึงมึงจริงนะเนี่ยจริง
กูคิดถึงกูยังคิดถึงเลย
ผมแบบคือแบบ
ตลกเลยวะไอ้บอย
คือแบบทำไมพี่ไม่เปลี่ยนหน้ากลับวะพี่ผมถามจริงอันเนี้ย
ไม่กูต้องบอกมึงดีกว่าทำไมมึงไม่เปลี่ยน
ตังอะไร ไม่หรอกขี้เกียจ
เนี่ยพี่ไปเป็นเวนี้ซะแล้วไงเดี๋ยวนี้พี่ ไปเป็นวัยรุ่นติดหล่อแล้วพี่ติดหล่อแล้วยังไงเนี่ย
หล่ออะไรกูเน้นน่ารักอย่างเดียว
ไอ้บอย
หล่อไม่เอา
กูไม่จะบอกเลย
เออพี่
มันมีคนเหมือนมึงเดะเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
เออ
มันมีมันเหมือนเลยเหรอ
ขี้กาดแบบมึงเลยอ่ะ
เสียงคือมึงเลยอ่ะ
ใช่เหรอเหี้ยแม่งไม่ได้วะสัตว์
ไม่กลับมารันอ่ะเพื่อน
แล้วมึงใครเนี่ยอ๋อพี่โอมอ่ะพี่โทษโทษโทษพี่โทษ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 พี่โทษ
ทุกวัน
โทษโทษพี่ไอ้เหี้ยเปลี่ยนไปเยอะไงจำไม่ได้ไงพี่บางทีโทษโทษโอ้ยพี่เอ้ย
มึงตั้งใจแล้ว
พี่เปลี่ยนเดี๋ยวนี้คนมันเปลี่ยนไปอะเนาะอายุเยอะขึ้นแต่หน้าเด็กลงอันนี้กูงง
มึงเจอพี่โนมึงทักแบบนี้ปะ
เยอะขึ้นในหน้าเด็กเอ้าธรรมดา
อายุเยอะขึ้นแต่หน้าเด็กลงอะเนี่ยกูงง
ไม่แต่กู
แต่พี่โอมใช่ปะเนี่ยนี่พี่โอมใช่ปะเอ้ยเอ็นดูพี่เอ็นดู เนี่ยพี่โนเขาเหมือนเดิมเลยเห็นปะเขาไม่เปลี่ยนเลย
ไม่มีใครเปลี่ยนเลย
แต่มันมีจิงเหลนไฟสองตัวแล้ว
ไม่เปลี่ยนมึงดูหน้ากู
เนี่ยมึงดูอย่างไอ้บ๊อบดิ
ถ้าเอาจริงๆอะถ้าเราคุย
ต้นตีนมากอะบ๊อบตอนเมื่อตอนกลางวันมึงไม่ถอดหน้ากากวะเพื่อน
เป็นไงเห็นปะกูเหมือนเดิมเดะ
ไม่ไอคนอื่นเข้าใจ
เหมือนเดิมเห็นไหม
สวัสดีครับ
เฮ้ย
มาแล้วไงเต่าแกมาแล้วไง
พี่บอยเหรอ
นินจาเต่าไอ้เหี้ย
แกเข้าเมืองได้แล้วไง
สวัสดีครับ
แต่หนวด
ขโมยคอมร้าน
แต่หนวดมึงยังทรงเดิมนะหนวดมึงอ่ะ
ขโมยคอมร้านเล่นเลยเนี่ย
เออแบบโอ้โหภาพโคตรสวยอ่ะ
นั่งเล่นอยู่หลังร้านเลย
ลองพูดแบบพี่
เครื่องเนี้ย
อ๋อเครื่องข้างหลังเหรอ
เครื่องเนี้ยเครื่อง
แล้ว CEO อยู่ไหนอะ
เครื่องแต่งเองด้วยเป็นไง
CEO อยู่ไหนอะ
ไอ้ภาพโคตรสวยอ่ะ
นิดนึงครับคอมไอแฮปอ่ะก็นิดนึงเนาะ
ใช่เหรอ
จริงอันเนี้ย
เล่นของแรง
ก็นิดนึงอะครับก็ไม่ได้ขิงนะครับว่าใช้ CPU แค่แบบคอ i3 อะไรอย่างเงี้ยแต่ภาพผมอะครับ
เอาที
โอ้ย
ไม่อะไรนะอะไรไม่อะไร
แต่
ไม่มึงเฮี้ยจัดอ่ะ
ไม่มึงเสียงเบาจัดอ่ะ
มึงพูดอย่างนี้ได้ไงครับเนี่ยอย่าพูดอย่างนี้สิมันก็ปกติแล้วอุปกรณ์บางสิ่งบางอย่างมันก็หยิบมาจากใต้โต๊ะ
เสียงอย่างนี้ไม่ได้นะเว้ยโดนนะเว้ย
พี่สมพี่เรา
ขายไม่ออกเลยนะ
ปิ้งเนยพี่ปิ้งเนยปิ้งเนย
สเปคอะไรครับพี่อันนี้สเปคอะไรอ่ะ
ขอดู setting หน่อยครับ
อันนี้คือแบบว่าแบบเขาจะบอกว่าขนาดราคาถูกสุดก็ยังเล่นได้ใช่ป่ะ
ใช่พี่คือราคาแบบเนี้ย20,000 ปลายอย่างเงี้ยโอ้โหลื่นปื๊ดเล่นบวก stream เย็ดโจ้
ถ้าไม่แตกถือว่าไปได้แล้ว
ประเด็นคือแบบปรับ very high ด้วย very high อ่ะ
โอ้โห
ปรับ very high
เลยมันต้องอย่างนี้เลยใช่ไหม
เนี่ยปรับ very high อ่ะ
very high
โอ้ยปรับ very high แล้วมันแรงเหลือเกิน
very high
ทำไมคอมกูไม่แรงอย่างนี้วะ
มึงก็ยกกลับบ้านดิเพื่อน
ยกกลับบ้านแต่ยกกลับบ้านก็ไม่ได้มีกล้อง
กล้องเยอะด้วย
เนี่ยผมแวะมาเที่ยวก็คือเดี๋ยวกลับมาแล้วเนี่ยผมต้องไปฟาร์มหาเงินแล้วแล้วก็
พี่ไปคุยมาแล้ว
อุ้ยบอยแต่ภาพมึงสวยจริง
คือผมกะแบบตีบวก10อะพี่อาวุธใครไว้หัวชมพูแล้วก็ตบ
สายแล้ววางสาย
วิ่งผ่านเนี่ย
ชัวร์
มึงมองว่ามึงลงมา
พี่พิงค์พี่โทษทีพี่โทษทีโอ้พี่พิงค์สวัสดีครับพี่
วางสายไอ้บอยเป็นไอ้บอยเป็นเหมือนกัน
ไอ้บอยมึงว่างลง mod ให้มั่งดิ
อะไรนะ
ว่าไงว่าไง
ลง mod ภาพแบบมึงให้มั่งดิ
ไม่มี mod ครับอันนี้เดิมๆปรับสุดครับผมโทษทีโทษทีก็คอมไอแฮปครับโทษที
สเปคอะไรสเปคอะไรสเปคอะไรครับ
สเปคอะไรครับบอกหน่อยได้ไหม
มาทำอะไร
หัวชมพูนี่ใครอ๋อพี่พิงค์นี่หว่าลืมไป
มาไหม
ถูก
อะไรนะ
มาทำไม
มาทำไม
อันนี้ควรถามมาทำอะไรครับ
ไอ้มึงลงภาพอะไรวะไอ้มึง
ไม่ได้ลงครับพี่โทษทีผมไม่เคยลงครับพี่ผมคอมไอแฮปอะครับ
ทำไมภาพมันสวยจังวะ
ดู setting ดิดู
setting
setting ก็คือ very high อะครับพี่คือการ์ดจอตอนนี้16
กูแล้ว
เปิดไม่ทันไอ้เหี้ย
เหมือนเล่นออฟไลน์เลยเฮีย
เนี่ยครับผมปรับแบบ very high ครับ very high ครับ no mod
ได้แค่นั้นแล้วอ่ะแค่ภาพสวยได้แค่นั้นแล้วอ่ะเอาจริง
ก็นิดนึงครับไอแฮปอะครับไอแฮปอะไอแฮปแล้วบวกช่างประกอบตึงๆที่นั่งอยู่ด้านหลังด้วย
เฮ้ตึงๆเนี่ยตึงๆเนี่ย
เก้าอี้หรือเปล่า
เออ
ต้องดูฟิวชั่น
อันนี้เขาทำอะไรกันที่เลเบลเลย
เมื่อกี้จุกหรือเปล่าพี่ออฟใช่จุกป่ะเนี่ย
เฮ้ยมีคนถามว่า FPS เท่าไหร่วะ FPS แม่งดูไหนแล้ววะ
ใช่เหรอจุกไม่ใช่
มุม
ไม่อยากเปิด
ไงสายบนน่ะไม่ตั้งไว้เหรอ
ช่างสาย
ยืนอยู่อย่างเงี้ยก็60 กว่าก็ถือว่าสบายอ่ะอันเนี้ย
แต่ช่างในสายสี่เดอะโฟงเนี่ยนะไอ้เหี้ยจะมีสอง feel เว้ย feel หนึ่งคือดูด pod เว้ยอีก feel หนึ่งคือดูดยาเส้น
เฮ้ยมึงดูดไปมึงยังดูดไป
ดูดยาเส้นเหรอ
เออไอ้เหี้ยแบบ
มึงดูดไปจากอยู่
ไม่กูไปวันหนึ่งเว้ยแบบ feel แบบเออเฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เจอมานานไอ้บอลมันอัปเกรดว่ะไอ้สัตว์มันดูด pod
โอ้ย
พอกูไปอีกวันหนึ่งเว้ยไอ้สัตว์น้ำยาหมดมา feel ดูดยาเส้นกู ไอ้เหี้ยมันมีสองล่าง
นี้ไอ้สามครับใช่ไอ้สาม 12 4 12
เออปั่นใบจากเปิดประตูไปดูอยู่กูไอ้เหี้ยกูเหวอเลยอ่ะ
โอ้ผมนานแล้วไงพี่นานแล้ว ไม่ได้นี่นานแล้วไงเฮ้ยพี่คนดู1,200คนดูไปจากไหนวะเนี่ยเอาดีๆใช่เหรอเขาคิดถึงผมขนาดนั้นเลยเหรอไอ้เหี้ยเดี๋ยวผมไปวิ่งรอบคอนโดแล้วกัน
ๆเอาเขาก็คิดถึงไง
ภาพไงเห็นบอกภาพสวยเขามาดูภาพ
อ๋อเหรอ
แต่งตัว
ไม่ได้
กับทรงผมเนี่ยมีมึงคนเดียวแหละ
เขามาดูภาพใช่ไหมเขาไม่ได้มาดูผม
แดกข้าวก่อนเดี๋ยวจะตายหาซะก่อนมึงอ่ะไอ้เหี้ย
โอ้ไวเบ้ครูไวเบ้
เฮ้ยไม่ต้องนี่เดี๋ยวกูให้กรรมสิทธิ์กระเป๋าอะไรมึง
เฮ้ยผมกระเป๋าอะไรวะ
ขายไวเบ้เห็นไหมนะ
กระเป๋าเปิดดูไม่ได้พี่
ครูเอาไวเบ้มาเลยก็ได้
ไม่ให้เดี๋ยวงง
มันเปิดตรงไหนแล้วกระเป๋าอ่ะ
มึงเดินมาดิมึงเดินมาดิมึงเดินมาดิ
ให้พี่
ดีลีทไงดีลีทอ่ะ
ไม่รู้ไม่ตอนนั้นกูไม่ตั้งไปปุ่มไหนไว้กระเป๋า
อะไรเหลือ500,000เหลือ 3-4 แสนละ
ไม่
เฮ้ย
มัน
พี่โพลิสผมเลยเหรอ
การบางครั้งครูไม่อยู่ไงพี่โอมอยู่ดึกอะ
แดกซะ
ครับอยู่ตลอดครับออน
880 880
อยู่ยัน6 โมงเช้า
อะไรมา
เอ๊ะแต่เสียงไม่กระตุกว่ะ
แดกดิในกระเป๋าอะ
เสียงผมกระตุก
อะลิน
แค่นี้
ไอ้บอยเรียกอะไรนะ
เหลือ 700,000เนี่ย
ไม่รู้อ่ะ
กินพี่บำรุงร่างกาย
อะลินาลีนอะอะลินาลีนอะเข็มฉีดยา
เหลือตั้ง
ไอ้เนิร์ดมึงขายยาจะเสร็จหรือยังฮะ
เออมึงทำงานบ้างวะ
เข็มฉีดยา
ได้แล้วพี่ได้แล้ว
พี่โนไอ้บอยมันเรียกอะไร
แดกไปซะ
ได้ไปต้องรับนั่นหนึ่ง
เป็นไรนะก๊อต
คำนวณแป๊บ
เรียกอะไร
เก็บไว้ขาย
ไม่รู้กูไม่รู้กูกดเปิดดูกระเป๋ามันไม่ขึ้นอ่ะ
มาของเลยให้ของมานี่มา
ให้ตังค์ได้ไหม
เออมานี่มาเอาของเร็ว
เฮ้ยยาขั้นเทพคืออะไรวะ
นานเรียนทีของขวัญกูเก็บไว้ให้มึงเลยเนี่ยกูเฉือนไข่ข้างหนึ่งให้มึงเลยเนี่ย
รู้ป่ะรู้ป่ะทำไม UI ถึงหน่วงรู้ไหมผมจะบอกให้คือ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยว
จริงๆอ่ะ ถามว่ามันเล่นได้ไหมมันเล่นได้เว้ยมันเล่นได้เว้ย
มีเงิน
UI อ่ะมันหน่วงเพราะมันเล่นได้เว้ย
เข้าใจ
แต่แค่แบบว่าเราอ่ะต้องปรับ balance ให้มัน preset เว้ยเพราะว่า
ต้องแบ่ง
สเปคเนี้ยมึงจะเอามาเล่น very high เจอคนเยอะมันก็เป็นอาการนี้แต่แค่แบบว่ามันไม่กระตุก
ด้วย
มันไม่กระตุกแต่แค่ UI แม่งหน่วงเพราะฉะนั้นเราต้องปรับหา balance มันก็คือ normal
สมไอ้บอยเงินติดลบใจโทรศัพท์ไม่ได้
บินเท่าไหร่อ่ะไปดูบินดิ
โชคดีเว้ย
ดีได้เลย
บินเท่าไหร่
จนยังไงจนอย่างนั้นเข้ามา
ประมาณ20 ล้านเลย
เฮ้ยผมจำได้มันไม่เคยจ่ายบินเลยเฮียเนี่ย
กลับเข้ามาน่าจะเหวอไอ้เหี้ย
ขอบคุณซับนะครับผมใช่ครับการ์ดจอจะเป็น1650แล้ว1650เนี่ยถ้าเกิดเอาเล่นสบายก็ต้อง normal ครับยังไงก็ต้องปรับ normal
ถึง feel ที่มึงบอก
มันต้องปรับอย่างนั้นอยู่แล้ว
อุ้มเองเพื่อนเดี๋ยวอุ้มเองเพื่อนแล้วมึงก็ไปเกมอ่ะ
ผมขออนุญาตขิงนิดนึงกลับมาแล้วผมก็กลับมาเล่นอยู่ประจำโอ้กลางคืนผมก็เข้าไปเล่นคืนนั้นผมก็เข้าไปเล่นกูไปนอนตายแอ๊กแอ๊กอยู่โรงพยาบาลนะ
แคปซูลน้อย
อะไรกูจะออกไปข้างนอก
ชีวิตผมเป็นหนี้ว่ะ
มาเท
ชีวิตผมเป็นหนี้ว่ะ
มาขึ้นรถมาขึ้นรถมา
คุณผู้หญิงครับรบกวนช่วยอยู่ใช้หนี้กับผมหน่อยได้ไหมครับ
อย่าตาย
เออมันใช่เรื่องมานี่
คือผมเป็นหนี้ครับ
พี่โอมเลยนะพี่โอม
นี่ตัวเองยังไม่สาสางเลย
เป็นเมนเลยไง
คุณเป็นหนี้อยู่เท่าไหร่ครับ
พี่บอยตีเหมือนไอ้ก๊อตเลยที่ติดเล่น
หลายล้าน
อะไร
เขาไปทั่ว
ยืนเฉยๆดูดิดูคนอคติเว้ย
คนละครึ่งอะไรเงี้ย
กูยืนของกูเฉย
เมนเลยไง
ซึ่งของคุณน่าจะหลายล้าน
แต่ถ้ากูพูดไม่ฟังมึงก็ไม่ต้องฟังเว้ย
โอ้โหคุณพูดงี้
พูดไปพูดไป
พี่สมพี่
ว่าไง
พี่สมผมยืมตังค์พี่จ่ายบินหน่อยดิ
ไปดุน้องมัน
ตั้งแต่บินเท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ3-4 ล้านนะพี่
ไม่โอ้ด้วย
คือพี่ไม่สงสารผมเหรอโทรศัพท์ผมมีแต่ผมใช้ไม่ได้อะพี่
ก็ตบ
โอเอโอเอ
ไม่มึงไปดูก่อนไหมว่ามึงติดบินเท่าไหร่อ่ะ
พี่สมขายไฟฟ้าให้
ที่แปลกดีกว่า
เป็นละ15,000เอาป่ะ
นั่นใช่ไหมพี่
กี่เมตร
จริง
ถูกพี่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 ถูก
เรียมา
ผมต้องรักพี่เสมอ
ธรรมดาธรรมดาเนี่ยในสายตาคงเป็นเด็กดื้อแหละดูทรง
ผมต้องรักพี่เสมอแค่นั้นแหละ
เหี้ยแหละมึงไงก๊อต
1073
ริว W
ยืนรีวิวเธอซาอยากโดนกระทืบ
อยู่แล้ว
บอยไปดู
โดนลุม
ไปไหนอะไม่เดี๋ยวกูเข้าไปอีกตอนเย็นๆนู่นกลับบ้านก่อนแล้วเข้า
มาดูแป๊บนึงดิเดี๋ยวเวลา
ยืนรีวิวทะเลทรายเดี๋ยวก็โดนเดี๋ยวก็โดน
ไม่เอากูไม่อยากไอ้นี่เดี๋ยวโดนส้นตีน
มึงจะไปนี่ตรงนี้เลยไง
อะไรนะ
รถใครรถสีขาวเนี่ย
เออรถใครอ่ะรถมึงเหรอ
ว่า
ไม่รู้อ่ะนั่งไปกับบ๊อบแล้วกัน
ครับแล้วผมเองพี่แล้ว
ก็คือต้อง ไอ้นี่ด้วยนะครับ ต้องเข้าใจในสเปคด้วยว่า อันเนี้ยมันเป็นแบบ คือเราไลฟ์ไปด้วยใช่ไหมไลฟ์ไปด้วยแล้วก็เล่นไปด้วยในเครื่องเดียวกัน มันก็จะเป็นอาการอย่างนี้แหละจะมีหน่วงนิดๆหน่อยๆมันก็เป็นอย่างนี้แหละปกติครับ แต่ถ้าเกิดเล่นเล่นเล่นเฉยๆหรือเล่นแบบไม่ได้ stream
เออวิ่ง400อ่ะเฮียลาย KR